สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงน้องพานะคะ วันนี้หนูจะมารีวิวแหวนแบบมีไฟนะคะ เราจะมาเริ่มแกะกันเลย แกะยังไงคะ นี่แกะอันนี้ พูดอะไรแม่บอกว่าจะพูดอะไรก็ได้ค่ะ แบบนี้ ทีนี้ เราก็จะมากินกันนะคะ เริ่มมีแหวนแล้วค่ะ ไปอีกคุยขนมด้วยค่ะ แต่
ไหนเอาแหวนโชว์สิคะ
นี่แหวนมีไฟ
แกะออกมาสิคะ
ถ้าจะลองแกะออกมาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติก และทีนี้ค่ะจะดึงออกมาดึงแรงๆนะคะ
เปิดไฟแบบไหนคะดูสิ
มันต้องถอดอันนี้ออกก่อน ต้องเปิด
ไหนดูสิคะไหนดูสิ
มันต้องเปิดไฟ มันต้องเอาอันนี้ออกก่อนอะ
อ๋อ การรีวิวของเรา
มันต้องมีอันนี้ออก
ไฟเปิดไม่ติด
มันต้องมีอันนี้ออก
อุ้ยอุ้ยทำเป็น
มันต้องเอาอันนี้ออกก่อน
โอเคค่ะให้กล้องดูสิคะ
แต่ตอนกลางคืนเราค่อยมาถ่ายตอนกลางคืนว่ามันจะมีไฟของจริง
ลองใส่นิ้วสิคะนี่ไงไฟของจริงอันนี้ก็มองมันก็มองเห็นค่ะ
ตก โอ๊ย ตกไม่เป็นไร มันต้องใช้อันนี้ออกก่อนเนี่ย
ค่ะ จะใส่นิ้วไหนนิ้วชี้ ใส่นิ้วเนี้ย โอเคสวยไหมคะ
สวยมา
น้องภามได้สีอะไรนะนี่ภามได้สี
ก
นี้ โอเคให้กล้องดู โอเค บ๊ายบายค่ะ
ไม่ต้องอันนี้แค่มาทำเล่นๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ